Morning, I gotta stay all the time to keep you off my mind.
คนก็ต้องกราบเรียนชมทุกท่านกันด้วยนะคะอยู่กับหนูเช่นเคยนะคะ วันนี้มาเล่นเกมพิซซ่านั่นเองนะคะ ไปเล่นกันเลย โอ้โหเสียงน่ากลัวมากเลยเบาเสียงดีกว่า โอเคได้แล้วไปรอยเลือดนี่เต็มเลยอยากจะกินซะหน่อย อร่อยอร่อยอร่อยปะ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  มีเนื้อวัวเดี๋ยวก็จะปะกินซะเลยปะกินตับซะเลย อร่อยอร่อยอ้าวพิซซ่าพ่อครัวหายไปไหนทำไมฉันตัวเล็กจังเลย ปะปะ ไปไม่ได้โอ้ไปทางนี้นี่เองมันมีลิฟต์แล้วไปไงต่อ อ้อมันมีที่กดปุ่มนี่นะปะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ฉันจะขึ้นไปด้านบนลงมาด้านล่างทำไมเนี่ย ไอ้ รีบไป เฮ้ยอะไรอ่ะบวบบวบบวบ งั้นมันอยู่ไหนเนี่ยทำไมลงมันลึกจังเลยนี่มันชั้นใต้ดินหรือไง โอ้ฉันเจอผู้หญิงโอ้ ผู้หญิงฉันไปด้วย ผู้หญิงหายไปไหนแล้วล่ะ อ๋ออยู่นู่นเอ้ามันไม่ได้ตกลงมาเหรอโอ้โหซากครืนเต็มเลย ฉันไม่น่าเข้ามาในร้านนี้เลย อะชุบจ่อ คุณผู้หญิงหายไปไหนแล้วเนี่ย โอ้หวัดดีฉันผู้หญิง ฉันมาแล้วล่ะ ฉันมาแล้ว หลบไปด้านข้างก็ได้นี่หว่า โอ้อะไรเนี่ย อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ อะไรเนี่ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ตายพอดีเลยทุกคน ว้า <laughs> แป๊บหนึ่งนะทุกคน ไปกันคุณผู้หญิงไปไหนเนี่ย ไอชานมชาวกล้วย เนี่ยหนี ว้าตายแล้วตกใจตกใจ ตายอีกแล้วนี่ ทนไม่ไหวเข้าเกมไหมดีกว่า มาแล้วจ้ะทุกคนอู้กันเลเซอร์เบาเสียงลงก่อนจ้า ไปกันเลย ไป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 แล้วทำไมโทรศัพท์ฉันมันค้างอ่ะ เอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อมันหายเองเอ๊ะ ฉันนี่ตลอดเวลาเลยนะเนี่ย ชุบปะ